สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากนะครับ ก็เป็นเรื่องสาระหน่อยนะครับ วันนี้ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับเพื่อนๆ มิจฉาชีพจะมาในทุกๆรูปแบบเลยทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกโซเชียล ทางแม้กระทั่งเจอตัวต่อตัวยังมีเลยครับ หลายๆรูปแบบนะครับ ทุกวันนี้มิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่ามิจฉาชีพมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีวิธีการป้องกันด้วยนะครับ เพื่อนๆตามมาดูครับ ผมเอาเคล็ดลับและวิธีการดีๆมาให้เพื่อนๆดูครับ มาป้องกันได้ด้วยนะครับ ในมือถือของเรานี่แหละครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เราอาจจะไปซื้อมือถือ จากร้านมือถือหรือร้านโทรศัพท์มือถือมานะครับ แต่ว่าเราบางทีเราอาจจะไม่ได้ระมัดระวังนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราทุกวันนี้ เพื่อนๆลอง เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ไปหาดูคำว่า บัญชีนะครับ บัญชีและการซิ่งนะ บัญชีนะครับ บางเครื่องมันไม่เหมือนกัน เพื่อนๆไปหาคำว่าบัญชีนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วไปหาคำว่าบัญชี กดเข้าไปนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่าในช่องนี้ มันจะมี Gmail มันจะมี Gmail ของเรา และของที่ติดมากับเครื่อง เพื่อนๆอย่าให้ Gmail ไม่ใช่ของตัวเองติดมากับเครื่องนะครับ มาอยู่ในเครื่องมือถือของเรานะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ มันอาจจะเป็น Gmail ของคนอื่น ที่กำลังแฝงตัวเข้ามาอยู่ในมือถือเรา เวลาเราโพสต์อะไรลงไปเนี่ย เวลาเรา เก็บข้อมูลอะไร หรือเก็บรูปภาพอะไรดีๆ หรือบางทีมันอาจจะซิ่งรหัส ผ่านเข้า ATM ซิ่งเข้ารหัส ธนาคารของเราในมือถือได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเห็นนะครับ ถ้าเห็นไม่ใช่ Gmail ตัวเอง ถ้าเห็นไม่ใช่ Gmail ที่เราใช้นะครับ ให้กดลบออกเลยนะครับ ให้กดลบออกเลยนะ เดี๋ยวผมจะพากดลบออกนะ สมมติว่าถ้าอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ของเรา เรากดเข้าไปเลยครับ เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเขียนข้างล่างเนี่ยว่า ลบบัญชีนะครับ ก็เพื่อนๆก็กดตรงที่ลบเลยนะครับ กดที่ลบเลย กดทำตามขั้นตอนไปเลยครับ แล้วมันก็จะลบเอง นี่เป็นสาระดีๆที่ผมนำมาฝากครับ เรื่อง Gmail เป็นภัยที่ติดตัวเราเลย แต่เราไม่ค่อยสังเกตนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับ เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เช็คบัญชีของตัวเองสม่ำเสมอนะครับผม เพราะเรื่องนี้เป็นภัยใกล้ตัวครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับผม